สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็มาดูบ่อปลาคราฟกันนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการ รีวิวการทำบ่อปลาคราฟที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกๆของผมนะครับ ก็แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ จริงๆผมทำบ่อเสร็จมาแล้วก็ ประมาณ 1 เดือนนะครับ จะเห็นว่ามีตะไคร่ขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ทีนี้มาดูตัวบ่อนะครับ ด้านในเนี่ยผมก็ทำการฉาบ นะครับ แล้วด้านนอกเนี่ยก็ใช้หญ้าเทียมนะครับ ในการบุผนังด้านหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็น skimmer นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า พอดีเงาน้ำมันสะท้อนนะฮะ ก็ใช้ในการดูดผิวน้ำนะครับ กรณีมี เศษสิ่งสกปรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำนะครับ ที่ส่งน้ำขึ้นมาจากตัวบ่อกองที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับ กับตัวท่อแอร์ลิฟต์นะครับ ที่ช่วยเพิ่มแรงน้ำนะครับ ทำให้น้ำหมุนเวียนนะครับ น้ำไม่ตาย อันนี้ก็จะเห็นว่าน้ำยังใสอยู่นะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ ทำการล้างกองมาน่าจะเกิน 2 อาทิตย์แล้วนะครับ เพียงแต่ ถ่ายน้ำทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละ 10-15% ของน้ำที่มีอยู่ในบ่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูระบบบ่อกันนิดนึงนะครับ อันนี้ผมซูมเข้าไปให้เห็นถึงตัวสะดือบ่อนะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นตัวท่อด้านล่างนะฮะ อันนี้ก็คือท่อที่มาจากสะดือบ่อที่ฝังไว้ใต้บ่อนะครับ ตัวท่อด้านบน ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นท่อของ skimmer นะครับ ที่ทำการดูดผิวหน้าน้ำ เมื่อ ตัวท่อ 2 ท่อเนี่ยผมต่อมารวมกัน ออกมาหน้าบ้านก็จะใช้ตัวบอลวาล์วนะครับ ตัวนี้เป็นการปรับระดับความแรงของน้ำก่อนที่จะเข้าตัวถังกรองนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้บอลวาล์วตัวนี้ก็ได้ แต่ผมเอาไว้เผื่อ service นะครับ หรือเวลาเราล้างถังกรองเนี่ย เราก็ทำการปิดน้ำที่ออกมาจากบ่อนะครับ น้ำก็จะ เข้ามาทางใต้นะครับ แล้วก็ ล้นออกมาด้านบนนะครับ ผมก็ต่อด้วยท่อ 2 นิ้วเนี่ย เพื่อให้ล้นออกมาในท่อใบถังใบที่ 2 นะครับ ตัวถังใบที่ 2 นะครับ เมื่อน้ำเข้ามาทางด้านล่างนะครับ ก็จะผ่านวัสดุกรองต่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีปั๊ม ผมใช้ปั๊มขนาด 45 วัตต์นะครับ ปั๊มน้ำแล้วก็ส่งขึ้นมาตามท่อนะครับ เพื่อออกมาปล่อยในบ่ออีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ระบบกรองทั้งหมด ของบ่อนะครับ แล้วก็มีตัว Air Lift อีกตัวหนึ่งช่วยดันน้ำ จริงๆมันก็คือตัว ออกซิเจนธรรมดานี่แหละครับ แต่ผมเอามาทำให้เป็น Air Lift เพื่อช่วยดันน้ำอีกทีนึง เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิววิธีการทำ Air Lift อีกครั้งหนึ่งนะครับ